รวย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  ไป
แต่ถ้ามันอยู่ กด Subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วค่ะก็มาถึงแล้วค่ะที่วัดเขาขุนพนมค่ะ
วัดเขาขุนพนมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะเขาบอกว่าที่นี่
มีบันไดค่ะ
มีทางขึ้นมีที่ดูเยอะแยะนะดูจะเป็นแบบไหนนะพร้อมยัง
เอาละค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go
สาธุขอให้มีโชคมีลาภกิจการเจริญก้าวหน้าครับ น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มครับ
นี่คือบ่อน้ำทิพย์นะ ในวัดนะครับ
เอาขึ้นบ่อ
โอ้โห นี่คือบ่อสมัยเก่าเขาบอกว่าไม่เคยแห้งครับบ่อนี้ ว้าวข้างในนะครับ
แล้วน้ำที่นำมาจาก
น้ำใสมากนะครับ เอา พรมหน่อย พรมหน่อย <laughs>
เนี่ยค่ะก็จะพาไป ขึ้นไปบนถ้ำตากฟ้าค่ะ
ครับผม เขาขุนพนมนะ
ค่ะ
ขึ้นไปมันจะมีห้องโถงชื่อว่าลานถ้ำตากฟ้า
ค่ะ
เพราะว่า เห็นว่าประวัตินะพระเจ้าตากได้ทรงมาบวชที่นี่ นะแล้วเราจะขึ้นไปชมความงามนะ
ค่ะ
พร้อมยัง
เอาละค่ะ
Let's go
Let's go แล้วค่ะก็จะพาขึ้นบันไดแล้วค่ะ
นี่ครับตามหมายเลขเลยไป ว้าว เห็นว่า200กว่าขั้นนะเราไม่แน่ใจเราตามไปดู
ขนาดวัดถ้ำเสือเรายังขึ้นไม่ถึงเลย
แต่เราจะพิชิตนี่แหละถ้ำเขาขุน
หนูว่าหนูขึ้นถึงเพราะหนูชอบเดินกลับ
นี่แหละขุนอะไรขุนพนม วัดนี้นะครับที่ว่าเสกโลโซมายิงปืนที่เป็นคดีดังๆนะครับ เรามาตามรอยประวัติศาสตร์พระเจ้าตากสิน
20 ขั้นเมื่อหายแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างใน ไม่อยากจะเอ่ยนะครับ <laughs> ดูความชัน โอ้ย
เพิ่งจะ60เอง
น้องตูนสู้ไหม สู้ไหม
พักก่อน
เนอะ หันมามองข้างบนเนาะ โอ้โห
ป้าดูเยอะอยู่ก็จะถึง100แล้ว
ไป80แล้ว โอ้ย ขาเริ่มตึงแล้วครับ
ขั้นแล้ว
148 149 150ว้าว สู้ไหมน้องตุล
ตอนนี้หนูอยู่ที่150 100
164เลขเด็ดหรือเปล่า
น่าจะเรียกหวย แต่เส้นสุด
หัวใจเต้นตุบๆ214ครับ มัน
ใกล้จะถึง
245อีกนิดเดียวไป ว้าว ว้าว ถ้ำตากฟ้า245 250สำเร็จ
ขึ้นบันได
ว้าว สำเร็จแล้วน้องตุลนะ
นู่น เฮ้ยทำไมมันใกล้ถึงแล้ว น่ากิน เฮ้ยทำไมหมาขึ้นไวจัง
ขึ้นมา เราเลย
เออล้างมือจีล้าง นะคะก็จะมาขอพรกันค่ะ
โอเคขอเลย
แล้วก็
จะไปดูในถ้ำกัน
ค่ะนี่ต้องเกียร์นี่ก่อน
รวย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  ไป
แล้วถ้ามันอยู่แถวไหนอ่ะ
ถ้ำเทวดาตากฟ้าครับ
เฮ้ยตอนกลางคืนจะเสียง
โอ้น่าสวยมากไป ว้าว ไปไปไป
เสียงใครอ่ะ
ว้าว see you
อะไรอ่ะ
โอ้โหสวยมากๆเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน
น้องหมามากับเราแล้ว
<laughs> ว้าว
นี่คือถ้ำเขาไว้ใช้ทำอะไร
ถ้ำตากฟ้าครับ ถ้ำนี้เขาบอกว่าพระเจ้าตากสิน
เหมือนพญานาคเข้าไปได้นะ
มาผนวด นะหนีมาผนวดแล้วก็สวรรคตที่นี่นะครับ
ทางนี้เหมือนพญานาคเข้าไปได้เลยดู
ประวัติเขาว่าอย่างนั้น ไป
หลุมใหญ่ขนาด
โอ้โห สวยมากๆนะครับถ้ำนี้ครับ
เนี่ยค่ะข้างในก็เป็นอย่างนี้
โอ้ย นี่ครับ ลงไปลึกเลยนะครับ นู่นน้องโถงนะครับพระประธาน
เข้าไปได้ไง
เราจะพานะเราจะพาลงไป
ค่ะ
ทางมันชันนะครับดูคุณลุง ดูคุณน้านะครับ นะครับ นะเดี๋ยว
บันไดแคบ
มาอันตรายเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค อันตรายมากนะครับชันมากเลย นี่ครับนี่เราอยู่ตรงกลางนะครับ
หนูจะลงไม่ได้
จับเราจับเรา ถ้าไม่มีราวจับเขมรก็ได้ ค่อยๆลงมา นางตุนก่อตั้งหินใช่ไหมตั้ง
ใช่เหมือนเขาทำได้ไง
นี่ไงเขาจะตั้งหิน ตั้ง
ตั้งยากจัง
โอเค
ได้แล้วนะคะก็ปิดคลิปแล้วค่ะที่ขุนเขาพนมค่ะ
ครับเขาขุนพนมครับ พรหมโลกนะ
ค่ะ
นครศรีธรรมราช โอ้โห
นครราชสีมาก็ได้
สวยมากๆไหมข้างในโอ้โห
สวยค่ะ
ถ้ำสวยมากๆเลยเชิญชวน FC ครับมาเที่ยว
ค่ะ
นะที่พักก็ใกล้ๆบ้านใบบัวโฮมสเตย์แนะนำเลย
ค่ะใกล้นิดเดียว
นิดเดียวไป แต่อย่าง10 กว่ากิโล
ค่ะ
2-3 กิโลอะไรแบบนี้ครับ ก็อย่างนี่จาก บ้านใบบัวโฮมสเตย์ 4.9 กิโล
ค่ะ
มาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวถึงเลย
นะ โอเคครับเอาฝากผู้สนับสนุนรายการหน่อย
อย่ากด ไลค์ กดแชร์กด subscribe นะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่วค่ะ
ผู้สนับสนุนรายการของเราคือ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
ครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ EP ดี See you
ค่ะ See you สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were.